รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์พร้อมแล้วนะคะ พร้อมเติมความสุขให้กับเช้าวันใหม่ของทุกท่านกันแล้ว
ในวันนี้เรามีสาระธรรมดีๆที่จะชวนให้หยุดคิดและทบทวนการใช้ชีวิตในยุคเร่งรีบมาฝาก
กับหัวข้ออยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ โดยพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมค่ะ
ถ้าเช่นนั้นเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะในช่วงนี้ ช่วงธรรมาภิรมย์
แค่คำง่ายๆว่า ลมหายใจเข้าลมหายใจออก รู้สึกผ่อนคลาย ญาติโยมที่นั่งอยู่นี่ก็รู้สึกผ่อนคลาย เช่นกัน เพราะนั้นเมื่อผ่อนคลายแล้วเราก็จะมีความสุข พอเราทำอะไรแล้วเราเกิดการผ่อนคลายเนี่ย ความสุขมันก็บังเกิดเดี๋ยวนั้นเลย นะครับ พระก็เหมือนกับโยมครับ ต่างกันที่ ห่มจีวรแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ ถ้าพระประพฤติปฏิบัติไม่ดี มันก็พาให้ญาติโยมเขาเสื่อมเคารพความเคารพศรัทธา อีกเช่นกัน นี่คือเป็นสัจธรรมที่เห็นอย่างชัดเจน ไม่ว่าโยมจะเป็นฆราวาส อาตมาจะเป็นพระ ถ้าไม่อยู่ในกรอบ มันก็ไม่สามารถที่จะดำเนินในวิถีนั้นได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น หัวข้อที่อาตมาบอกนั้น อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ รอให้ได้ เรื่องของเรื่องก็ อาตมาเข้าเรือนจำบ่อย เข้าเข้าออกออกจริงๆครับ เข้าออกประจำจริงๆ เข้าออกที่คนไม่อยากจะเข้าไป แต่โยม โอกาสที่จะเข้าไปในเรือนจำเนี่ย โยมไม่มีสิทธิ์นะ โยมจะมีตั๋วที่จะเข้าไปได้คือ ทำความผิด ทำความผิดกฎหมาย แต่อาตมาภาพไม่ได้ทำความผิดกฎหมาย แต่เข้าไปให้แสงสว่าง ในเรือนจำ เข้าไปเห็นในเรือนจำโยม วิวัฒนาการเปลี่ยนไปเยอะครับ ที่เห็นภาพมาว่าโอ้โห ลำบากทุกข์มาก อาตมาจะยกตัวอย่างเรือนจำกลางจังหวัดนครปฐม โอ้โหสถานที่นะโยม อาตมาเข้าไปช่วยในนั้น ไปช่วยสร้างสถานพยาบาล ปฐมพยาบาลสร้าง ห้องจิตเวชผู้ป่วยจิตเวชนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับสุขภาพ ของนักโทษในเรือนจำ ก็ไปสร้างเป็นสัดส่วนทุกอย่าง ทันสมัยที่สุด ก็ไปช่วยที่เรือนจำกลางเพราะว่าเป็น สถานที่บ้านเกิดของเราก็คือจังหวัดนครปฐม ก็เข้าไปช่วย ได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายกับคนเหล่านั้น โยมเจอผู้หญิง อายุมากกว่าโยมอีกครับ มีครับอายุ85ครับ คือเข้าไปเห็นแล้วตกใจ แล้วก็สิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้น ส่วนใหญ่จะโดนคดียา คดียาครับ บางคนติด25ปี30ปีโดนตัดสินมา บางคน ท้อง แล้วก็ จังหวะที่จะคลอดลูก ออกลูกและเลี้ยงในนั้นด้วย ไปเห็น แล้วก็บอกไปโดนข้อหาอะไร ข้อหาเดียวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง ยาเสพติดนะ แล้วก็เยอะครับ ยังเยอะครับผู้หญิงเนี่ยจะเป็นแดนของผู้หญิงเลย รวมกลุ่มกันอยู่ในนั้น ก็เป็นแดนผู้หญิงแดนผู้ชายแดนผู้ชายก็มีแดน1แดน2แดน3แดน4ดันไปถึงแดน9ที่นู่นนะครับโยมอาตมาไม่เรียกว่า คุกไม่เรียกว่าเรือนจำ อาตมาเรียกว่าโรงเรียนประจำ โรงเรียนประจำ ซึ่งนักเรียนนั้นเข้าไปก็ห้ามออก ออกไม่ได้ฮะ ก็เข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็เอาหลักธรรมตรงเนี้ยเข้าไป คำว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันเปรียบเสมือนสายน้ำที่มันไม่มีทางย้อนกลับ เราต้องยอมรับกับมัน อาตมา มีทีมงาน แล้วทีมงานที่เข้าไปด้วยกันเนี่ย นะครับ จะมีหมดนักดนตรี นะครับ แล้ว คนที่อยู่ข้างในนั้นนะครับ จะบอกโยมให้ครับ เก่งๆทั้งนั้นนะ หัวกะทิทั้งนั้นเลยนะครับ เรือนจำกลางจังหวัดนครปฐมเนี่ยต้องพูดบ่อยๆเลยว่า มีโรงงานทอผ้าที่ ใหญ่เลยครับ ทอมือครับ มีกี่ หลายสิบตัว ออกแบบลาย แล้วก็ทำในประณีตแล้วก็ทำออกมาดีมากทุกอย่าง จะทอเป็นแบบไหนได้หมดทุกอย่างเลย นี่คือท่านผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ย ท่านดูแลเอาใจใส่แล้วก็เข้าไปข้างในมันเหมือนกับไม่ใช่คุกไม่ใช่เรือนจำ แต่มันเปรียบเสมือนโรงเรียน โรงเรียนกินนอน ถึงเวลาเช้ามา ก็ปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน แล้วก็จะขึ้นเรือนนอนประมาณบ่าย 3 โมงครับ ทุกวันเป็นอย่างนั้นเหมือนเด็กเลย แต่ในระหว่างนั้นเขาก็จะมีงานทำและทำออกมาได้ดีหมด ทำออกมาในนั้น งานออกมาแต่ละอย่างเนี่ยมาได้ดีหมดทุกอย่าง แล้วอาตมาภาพเนี่ย ก็เข้าไปในการที่จะช่วย และให้แสงสว่างอาตมาภาพเป็นพระไม่ได้เป็นพระนักเทศน์ที่จะไปอะไรมาก เอาสัจธรรมความจริง นั้นไปสอนเขา บางคน นั่งรอนับวันวันไหนจะกลับได้กลับได้กลับ มันเหนื่อยฮะ คิดสภาพคนเราเนี่ยถ้า ทำอะไรเป็นเพลินๆน่ะ เราจะบอกอ้าวหมดเวลาแล้ว แต่ถ้าคนเราเนี่ย ไปฝักใฝ่ กี่โมงแล้วอะไรแล้วนะ มันจะยิ่งนานเข้าไปใหญ่ เพลงที่ทำออกมา อยู่ให้เป็นเย็นให้พอร้อยได้ นักร้อง คนในเรือนจำพอเขาร้องนะน้ำตาเขาไหล น้ำตาเขาไหล ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้น มันไม่มีทางที่ย้อนกลับไปได้พอไม่มีทางย้อนกลับไปได้เราก็ได้แต่บอกเขาว่า อยู่ให้เป็นนะ เย็นให้พอ รอให้ได้ คนที่รอให้ได้คือคนที่อยู่ข้างนอก ญาติพี่น้องโดยเฉพาะพ่อแม่ พ่อแม่เนี่ยกำลัง สำคัญที่สุดนะ มีพ่อแม่คนไหนเขาดีใจไหมครับลูกชายลูกสาวไปอยู่เรือนจำ คิดถึงรอการกลับมาของลูกอยู่ตลอดเวลา แต่ ทำยังไงได้อะ มันเจ็บปวดนะกับการเป็นพ่อเป็นแม่ มันเจ็บปวดมากครับ ถึงได้บอกว่าไอ้คนรอเนี่ยรอความหวังที่ลูกของตัวเองจะกลับมา ก็รอไปเถอะนับวันไป ไอ้อยู่ข้างในก็รอนับวันว่าจะได้กลับอีกเมื่อไหร่ อาตมาภาพก็ได้บอกว่า ต้องอยู่ให้เป็นละ ทำหน้าที่เราปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง เราอยู่นะในที่เรือนจำเราก็ ดูขอบเขตของการทำ ไม่จำเป็นเฉพาะโยมที่อยู่ในเรือนจำพวกโยมเนี่ยก็เหมือนกัน ถ้าอยู่ไม่เป็นเย็นไม่พอรอไม่ได้ ความหายนะ มาเยือนอย่างแน่นอน แล้วโยมไปคิดดูครับคนเราเนี่ย ถ้าอยู่เหนือเหตุผลน่ะ ความบรรลัย ความไววอดบังเกิดแน่นอน แต่ถ้าโยมอยู่ภายใต้เหตุผล รับรองได้ว่าการดำเนินชีวิตของโยมเนี่ยจะมีแต่ความสุข สมาภาพนะก็ เพิ่งจะ กลับมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ไปเดินทางไปวันที่ 14 มิถุนายน ก็ไปดูเรื่องเกี่ยวกับ วัดเกี่ยวกับพระสงฆ์ อาตมาภาพเนี่ยก็ตำแหน่งก็ส่วนใหญ่ก็จะทำงานเรื่องการ ดูแลพระ อาตมาภาพนั่งเครื่องบิน เมื่อวันที่ 14 นั่งขึ้นไปเนี่ย เราเพิ่งจะรู้ว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันใหญ่ มหาอภิมหาใหญ่จริงๆ ไปที่เมือง นิวออร์ลีน ไอเราก็เคยไปแต่ LA ลอสแอนเจลิส ใช่ไหมครับก็นั่งเครื่องบินสมมุติว่าไปสายการบินเกาหลีก็ไปต่อเครื่องที่เกาหลีแล้วก็บินเข้า LA ถึงแล้ว แต่นี่3 ทอด โอ้โห โยม นั่งเครื่องจากประเทศไทยไปสายการบินอีว่า ไปต่อเครื่องที่ไต้หวันถ้าอีว่าคือเครื่องของไต้หวัน พอต่อจากไต้หวันปุ๊บ บินเข้า ซีแอตเทิล 11 ชั่วโมง เมืองไทยไปไต้หวัน 3 ชั่วโมง นะครับแล้วก็จาก ไต้หวันไปซีแอตเทิลอีก 11 ชั่วโมง เราเนื้อเสร็จแล้วถึงแล้ว ไม่ใช่ครับ มีอีกต่อหนึ่ง บินในประเทศแล้วครับ จาก ซีแอตเทิลไป นิวออร์ลีน 4 ชั่วโมงครึ่ง มันไกลกว่าไต้หวันอีกครับ แล้วโยมคิดสภาพ ถ้าเรานับเวลา โอ้โหเมื่อไหร่จะถึงสักที พอลงจากเครื่องมาจากลงนิวออร์ลีนนับเลย ใช้เวลาประมาณ27 ชั่วโมง ตอนนี้อาตมาขาบวมอยู่นะ ขาขวาบวมนะ27 ชั่วโมงฮะ อยู่บน อากาศเนี่ยประมาณ21 ชั่วโมงได้ ไปรอ transfer แต่ละที่ละที่ โอ้โห และโยมลง ไปวันที่14กับ19อยู่ภาคพื้นดินประมาณ2 วันกว่าๆแล้วก็ไปเพื่อ ไปดูและช่วยแก้ปัญหาครับ ทุกที่มีปัญหาหมด เราไปเห็นปุ๊บตอนแรกก็ไม่รู้ไปเพราะเหตุอะไรพอไปปุ๊บปัญหาก็ไปช่วยเขาแก้ นะครับ พอไปแก้ปัญหาเขาเสร็จปุ๊บเราก็กลับ ตามนั้นเลย เท่านั้นเองครับไปแค่นี้ฮะ แต่ อยู่ให้เป็นยังไงโยมคิดสภาพดูเนี่ยถ้าไม่งั้นไม่อยากไปแล้วถ้า เราไม่มีจิตของการที่จะ ไปเป็นการช่วยเหลือ ไม่ไปหรอกครับ ไม่ไปแน่นอนแต่ที่เราไปเนี่ยไปเพราะว่า ต้องการที่จะไปช่วยเหลือเขาให้ได้ อาตมาผ่านมาหมดแล้วความช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง โควิดเนี่ยมันร้ายแรงที่สุดและน่ากลัวที่สุดนะ อาตมาเนี่ย ตั้งแต่โควิดก่อนโควิดมา เริ่มจากคนตายเลยโยมเห็นไหม ไม่มีใครเผาศพ อาตมา เป็นพระ รูปแรกที่ประกาศว่า รับเผาศพฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วเมื่อก่อนนั้นวัดก็ไม่กล้าเผากันเพราะว่า กลัวเชื้อโรคจะติด แต่ด้วยที่อาตมาภาพเนี่ยเป็นผู้ที่ มีประสบการณ์สูงมาตั้งแต่เด็ก เผาศพ ก่อนหน้านี้น่ากลัวกว่าคือศพ ผู้เสียชีวิตจาก HIV ครับ โยมคนที่เป็นโรคเอดส์สมัยก่อนนะ เฟะครับตัวนี้เฟะหมดเลยฮะ เฟะหมดเลยแล้วเขาจะต้องใส่ถุง3ถุงฮะ ถุงซิป3ถุงเสร็จปุ๊บซีลอย่างดีแล้วก็ ใส่โลง ใส่โลงครับ ใส่โลงแล้วก็สั่งเลยโรงพยาบาลสั่งห้ามเปิดทุกสิ่งอย่าง ถึงเวลาก็ยกเข้าเตาเผาศพ อันนั้นน่ากลัวกว่าครับเพราะว่า คนตายไปแล้ว แต่เชื้อโรคยังสิงอยู่ครับ ไปโดนอะไรไม่ได้มันสิงอยู่ครับ นั่นน่ากลัวกว่า แต่ โควิดฮะโยม คนก็ยังเข้าใจผิดอยู่ตอนแรกๆนึกว่าเสียชีวิตแล้วก็ยังน่ากลัว เผาศพแรกโยม ไม่มีญาตินะคนอาจารย์นะ หลวงพี่ เป็นคน เผาศพให้ทำพิธีประกอบหมดทุกอย่างนะเหมือนหมดขั้นตอนทำอะไรแต่เรามี พ่นยาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆนาเสร็จปุ๊บก็ทำพิธีทอดผ้าบังสุกุล แล้วก็ใช้วิธีไลฟ์สด ถ่ายทอดสดเรามีทีมงานเนี่ยหรือทีมงานเนี่ยไปถ่าย แล้วก็ถ่ายทอดสดให้ญาติโยม ศพแล้วศพเล่าโยม อาตมายังคิดเลยนะครับว่า เมื่อไหร่จะถึงเราบ้าง นี่เรื่องจริงนะโยม คือเจอมาเนี่ย500ประสบอะ อาตมาเป็นคนที่ไปจุดแล้วเป็นคนที่เผาเจอหมดครับเจอตั้งแต่ ตายทั้งกลม เจอตั้งแต่ผู้สูงอายุเจอตั้งแต่คนอ้วนๆตัวใหญ่ๆ ที่ คำว่าผีหลอก อาตมาก็เพิ่งเจอครั้งแรก ผู้หญิงสาว ตายทั้งกลม แล้วก็เป็นโควิดเสียชีวิต โยมครับ อาตมาเนี่ย ไปจุดศพเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็ กำลังทำการเผา แต่ว่าพอปิดตึ้ง เท่านั้นนะฮะเคาะ สั่นทั้งเตาเลย ปุ๊บเหมือนคนมีเหมือนมีคนมาเคาะ นี่เรื่องจริงครับ ไอ้เจ้าเด็กวัดคนที่ทำสัปเหร่อเป็นคนเผา ก็มาตามอาตมาก็ไปยืนบอก ไปเถอะทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่า สถานการณ์นี้จะไปทำอะไรได้ จะไปพาเอาลูกออกมามันก็ไม่ได้ เราต้องยอมรับความจริงนะ อาตมาไปบอกแค่นี้ พอไปบอกปุ๊บเนี่ยไอเสียงที่เขาเคาะตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตั้ง ก็หายไป หายไป ก็ทำจนเสร็จเรียบร้อยไปก็เรียบร้อยไปเก็บกระดูกให้เขาอะไรก็เหมือนเดิม ทุกอย่าง ก็ถึงได้บอกว่าอาตมาภาพก็มาใช้ถึงว่า ชีวิตคนเรามีแค่นี้เอง เราก็ได้แต่แผ่เมตตาทำจิตอันบริสุทธิ์ของเราเนี่ยแผ่เมตตาให้เขาไป เขาก็ไป อย่างสบายไปพร้อมลูกกับเขานั่นเนี่ยก็ถือว่าเราสร้างบุญสร้างกุศลให้เขาอย่างเต็มที่แล้ว คนเป็น ทำให้คนตาย คนตายก็รอรับการทำของคนเป็นเนี่ยให้เขา มันเป็นรุ่นต่อรุ่นนะเห็นไหมโยม โยมอยู่โยมก็ทำให้กับ บรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อเป็นแสดงถึงความกตัญญูกตเวที เป็นการลำลึกนึกถึงพระคุณของท่าน โยมก็มีญาติพ่อแม่พี่น้องอาตมาก็มีญาติพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตร ที่ดีของเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะลำลึกได้ ก็คือสิ่งเดียวก็คือว่าการสร้างบุญสร้างกุศลนั่นเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด และไอ้บุญเนี่ยอาตมาย้ำเสมอบุญไม่ได้เกี่ยวโยมจะต้องเอาเงินมาให้ โยมทำอะไรก็ได้ที่ทำแล้วเกิดความสุขใจอ่ะ นั่นน่ะบุญที่แท้จริงที่สุด อาตมาภาพไปที่สหรัฐอเมริกาตีตั๋วเองไม่ได้ไปเอาค่าตั๋วค่าอะไรทั้งสิ้น ไปเพื่อไปเอาบุญใหญ่ ไปช่วยแก้ปัญหา แล้วก็กลับมา เพราะเราคิดว่าเขาต้องการให้เราไปช่วยเราก็ต้องไป ไปแล้วก็เราได้อะไรเราได้รับความสุขใจถึงแม้ว่ามันจะลำบากอย่างไร ก็อย่างที่บอก จ้างก็ให้ไม่ไปหรอกครับอยู่ๆจะให้ไปเที่ยวอาตมาไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศนะ มีเดียวไปกิจนิมนต์ เท่านั้นกิจนิมนต์เท่านั้นที่จะไป ถ้าจะบอกว่าไปเที่ยว ไม่เอาด้วยเลย
คงต้องขอเก็บบางส่วนไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะตอนนี้เรามีสิ่งดีๆจากน้องบ่วงนิ้งรออยู่ค่ะ ช่วงธรรมะพาเพลิน
ธรรมะพาเพลินวันนี้บ่วงนี้ยังคงมีข้อคิดเตือนใจจากหนังสือที่น่าอ่านมาฝากทุกท่านกันอย่างเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยค่ะ
หากมีเวลาได้มองย้อนกลับ และได้คิดทบทวนแล้ว เราจะเห็นเส้นทางชีวิตที่สามารถนำมาเป็นบทเรียน เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ให้แก่ผู้อื่นต่อไปได้ ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันวิ่ง100 เมตร แต่คือการเดินทางไกลที่ต้องเดินอย่างมีจังหวะ ขอให้คนรุ่นใหม่กล้าที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบสุข ไม่ต้องวิ่งตามภาพในฝัน แต่อย่าเลิกฝัน ในทุกกรรมหรือการกระทำของเรา ไม่มีสิ่งใดสูญเปล่า สิ่งเหล่านั้นจะกลับมามีความสำคัญต่อเราได้ในวันใดวันหนึ่ง หากเรามีเป้าหมายอย่างแน่วแน่แล้ว ก็อย่าให้สิ่งใดมาเป็นอุปสรรคที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายนั้น เมื่อโอกาสแห่งความประมาทมาเยือน ถ้าไม่มีการฝึกสติไว้ก่อนหน้านั้น คงยากที่จะตัดสินใจอย่างมั่นคงในยามนั้น ธรรมะนั้นอยู่ในทุกย่างก้าวที่เราเดิน หากมีศีล มีธรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว และสติปัญญาเป็นดั่งเข็มทิศ ก็จะสามารถผ่านได้ในทุกอุปสรรค ความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ แต่สติเท่านั้นที่จะนำพาเราแก้ปัญหาได้อย่างสงบและเหมาะสม ปัญญาเป็นเสมือนตะเกียงส่องทางชีวิตที่ช่วยให้เรามองเห็นหนทางท่ามกลางความมืดของอวิชชา ความหลง และอุปสรรคทั้งหลาย
หากคุณผู้ชมเองมีธรรมสาระที่น่าสนใจก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้ากลับมาพบกับเราทั้งสองคนได้ใหม่ พร้อมสารธรรมที่น่าสนใจสุดๆ จากรายการพุทธปัญญาภิรมย์นะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่พี่เป็นหนึ่งและน้องบวกนิ้งต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ